ไปที่ภาคใต้กันบ้างนะครับท่านผู้ชมเคยตั้งคำถามกับการทำโพลบ้างไหมเคยได้ยินไหมครับคำว่าโพลเทียมโพลเนี่ยไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้นะไม่ใช่สักแต่ใช้คำว่าโพลนะครับมีความเห็นจากนักวิชาการครับตั้งข้อสังเกตว่าโพลหลายสำนักนั้นไม่ตรงตามหลักวิชาการแล้วก็ถูกนำมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองซื้อเสียงหรือการทำโพลเทียมครับเช่นใช้ผลโพลอ้างกับพรรคว่ามีคะแนนตามคู่แข่งแล้วก็ขอเงินของบเพิ่มหรือแม้แต่การทำโพลของคู่แข่งที่ทำขึ้นมาหลอกว่ามีคะแนนนำอยู่ก็เลยมีการซื้อเสียงต่อหัวราคาไม่แพงก่อนที่จะทุ่มเงินซื้อเสียงตัดหน้าก็มีหรือจะซื้อเสียงตลบหลังก็ได้ครับ
ฉันนำอยู่นะ อ่าพอฉันนำเสร็จคราวนี้กระสุนก็ น้อยลงเพราะถือว่าฉันนำ นะฮะพอพอพอใช้กระสุนน้อยลงเงี้ยเพื่อนอีกพรรคหนึ่งรู้ว่ามันเป็นโพเทียมไม่ใช่โพแท้ซึ่งเขาก็จะมาเกทับอีกในตอนวันต่อมาว่าเธอให้เท่านี้ฉันก็กระสุนหนักกว่าเธออีกกลายเป็นว่าคนที่ใส่กระสุนไปคราวแรกนั่งนอนใจคิดว่าฉันชนะอยู่แล้วเพราะฉันนำแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่โพนั้นไม่ได้นำ
อาจารย์ยอมรับนะครับถ้ามองย้อนไปเมื่อการเลือกตั้งรอบที่แล้วบางพรรคกระแสอาจจะแพ้เงินแต่ครั้งนี้การใช้เงินเยอะไม่ได้การันตีผลที่ตามมาเพราะบริบททางการเมืองการเลือกตั้งรอบนี้เปลี่ยนไปครับโดยเฉพาะการใช้สื่อต่างๆในการเข้าถึงคนที่มีผลต่อการตัดสินใจครับ